ครับ
สวัสดีครับ
คือพวกเราจะมา reaction คลิปที่ ผมเป็นคนกำกับเสียงเองครับ
ครับ
ก็ครับเดี๋ยว
คือผมอยากให้เขาอธิบายให้ผมฟังด้วยไงครับ
วันนี้จะมาอธิบายแต่ละฉาก
โอเค
เปิดดังๆนะ
ได้
เฮ้ย พอเป็นอย่างนี้เสียงตีนแม่งดังเฉยเลยตอน
ปิดพัดลมไหมเมื่อกี้
อ่ะ stop เริ่มจากฉากนี้เนี่ยตอนที่นั่งทำอ่ะ คือคิดในใจว่าอยากได้ sound ที่มีความเป็นแบบอึมครึม
อืม
มีความ เหมือนแอบฆาตกรนิดๆมันคือแนวที่เรียกว่า thriller
อือฮึ
มันจะไม่ใช่ horror มันจะออกแนวผีใช่ไหมออกสยองขวัญแต่ว่า thriller จะเป็นระทึกขวัญ
อืม
ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครสองตัวเนี่ยมันเดินมาพร้อมกันแล้วก็เลยอยากได้เสียงความเป็น thriller ขึ้นมา
อือฮึ
ให้พอได้รู้ว่าเฮ้ยมันกำลังจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้นนะ
อือฮึ
แล้วก็ไอช่วงที่ใส่เสียงเท้านี่คือช่วงที่ปวดกระบาลที่สุดเพราะว่า คนเราอ่ะมันเดินไม่เหมือนกัน
ใช่
แล้วพอไฟล์เสียงที่ไปเอามาเนี่ยแม่งเดินแบบตัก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  เสียงไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
สิ่งที่ทำก็คือตัดทีละเสียงออกมา
yes
แล้วก็นั่งดูเท้าอ่ะคิดดูดิดูเท้า
อ๋อคือแบบ19ก็คือหนึ่งเสียงใช่ปะ
เออ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ยันเช้าวันนั้น
อ๋อ ใช่
เออ
ตัวลงเลยคลิปนี้
แล้วหลังจากนั้นก็ป่วย นะครับมาฉากต่อไป
แล้วคลิปที่ แล้วตอนนี้นะครับตอนที่เราถ่ายนะฮะ คลิปของวิวนี้นะครับไม่ใช่วิวของคลิปนี้นะครับ14,000แล้ว ถือว่า
แต่อาจารย์ปุ้ยไม่เปิดนะอาจารย์ปุ้ยไม่เปิดในคลาสนะ
แต่ว่าสวัสดีครับแต่นี่อ่ะ
แต่ 14,000นะ
14,000นะ
แต่อาจารย์ปุ้ยไม่เปิดเปิดของคนอื่นไม่เปิดของกลุ่มกู
ตอนนี้ อืม <laughs> โอเค19วิ
เนี่ยมันจะมี sound มันจะมีความอึมครึม
อ๋อ
เนี่ยนี่ใส่เพิ่มลูกเล่นแต่ว่ามันเพิ่มลูกเล่นครับแต่ที่จริงมันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แค่ใส่ให้มันดูมีอะไรไง
วิ่งตามมาแล้ว
อันนี้คือฉากที่ชอบที่สุด
มีแบบตกใจด้วย
อันนั้นแล้วคือขวัญละ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือ อันนี้ฉากนี้ก็ดีฉากนี้ชอบ มันดูเหมือนแบบเหมือน Resident Evil อ่ะ
อ่าเออเข้าใจ get ละ
ไม่รู้ทำไมแต่ชอบมุมนี้ เนี่ย อันนี้เปลี่ยนเพลงนะ ฟังดูดีๆเปลี่ยน บรรยากาศในความอึมครึมขึ้นไหม
ประตูนี่ฝืดเนาะ
ตีแรงไง
อืมมีแบบปิดด้วย แล้ว
Stop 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 stop
มีการแบบกระตุกกระตุกกระตุกคลิปด้วยใช่ไหม
ไอ เดี๋ยวที่จะอธิบายคือ ไอเสียงอะ ตอนแรกมันมาโอเคแล้วแต่ว่าตอนนั่งทำอะ
อือฮึ
ไม่ได้ดิเดี๋ยวต้องอธิบายทีละจุดก่อนเป็นจุดตอนเดินเข้าอ่ะอันนี้โอเคแล้ว
อือฮึ อือฮึ
แต่ไอจุดที่แย่คือฉากที่ควรที่จะได้ระทึกขวัญนะก็คือฉากที่ต่อยใช่ไหม
อือฮึ
มันควรจะได้ระทึกขวัญมากกว่านี้แต่ว่าตอนที่นั่งทำอ่ะรู้สึกว่า ใช่มันทำยังไงถึงจะระทึกขวัญเราก็เลยลองทำซูมๆมันว่าไปได้ไปมาก็ไม่ได้แกะ
อืม
ก็เลยปล่อยเลยตามเลย <laughs> สภาพก็เลยแบบเหมือนเด็กน้อยทำ ว่าแบบ ทำยังไงเพราะว่าด้วยฟุตที่ถ่ายมามันแค่นั้นอะ insert มีแค่นั้นอะ
อืม
ก็เลยได้แค่นี้ แล้วก็ นั่นแหละถ้าเกิดว่าทำให้มันแบบดู low อย่างเงี้ยน่าต้องใช้มุมกล้องอื่น
อ๋อ
อาจจะดีกว่านี้แต่ว่า มันคิดได้แค่นั้นด้วยไอเมื่อกี้เนี่ยก็ซูมไม่ปรับ speed ขึ้นมาแล้วก็ยังได้แค่นั้น
แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะ
ไม่ที่อะไร
มันอยู่ในห้องน้ำทางซ้ายมืออะแล้วก็ถามมาจากข้างบน
กำลังคิดไม่ได้
เออ
ไม่ได้เป็นผู้กำกับ
อ๋อตอนนั้นไม่ได้เป็นผู้กำกับ
ใช่เพื่อนเพื่อนอยากถ่ายอะไรเพื่อนถ่ายเลย
อืม
แล้วสุดท้ายก็เป็นอนุชาที่จะต้องใส่เสียงเข้าไป ใช้จินตนาการเหี้ยๆนั่นแหละครับ
อนุชานะครับ เออกูลืม เนี่ยทำไมกูไม่อัดคลิปในตอนนี้วะ
ยังไง
แล้วก็ส่งให้มึง
ไม่เป็นไรแบบนี้ไปเลย
อืม ยังมีความสามารถอยู่
หนักอยู่
โอเค1 นาที 47 วิ
ซูมเข้านะพี่ทำทำไมวะ
อ๋อประตูมันฝืด
แต่เนี่ย หนึ่งในฉากที่ เหมือนจะมีอะไรมากที่สุดแต่ ตกมาตายเพราะว่าคิดอะไรไม่ออกกันตอนนั้น มันสามารถทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าตอนนั้นมันได้แค่นี้ อันนี้เปลี่ยนเพลงแล้ว
อืมอืม
เนี่ยมันจะเข้าเลยแบบ จังหวะแอคชั่นพอดี
อืมชอบวิ่ง
เนี่ยแต่ประเด็นคือ ไอ้ฉากเนี้ย มันเป็นฉากแอคชั่นเสร็จปั๊บอยู่ๆมันมาซึ้งไง
อืม
คือการที่จะทำ sound ให้มันแบบว่ามัน smooth ต่อนะแม่งยากมากแล้วตอนนั้นก็คือคิดแบบเฮ้ยทำไงดีวะ
อืม
อ่ะแล้วประเด็นคือหลังจากจบซึ้งปั๊บ
อืม
กลายเป็น mystery แล้วเอาเป็นความลับต่อละ
อืม
ต้องใส่เสียงตึ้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 งเข้ามา
โอเค
แล้วหลังจากนั้นก็เนี่ย one เนี่ยได้ความอึมครึม เสียงเท้าเบา เดี๋ยว
อยากคลาดพรากสองเรื่องเราให้เพบ
อย่าถามว่าทำไมถึงใส่เพลงนี้เข้ามา เดียว
ญาณที่อยู่มาแต่การ
ชอบ แบบดู Home Sweet Home ไงกูคิดถึงมึงว่ะเพื่อน แล้วแบบปล่อยพลังตู้มออกมา
กูก็อยากเจอมึง
แล้วก็ใส่เพลงนี้แหละ ชี้โคตรมันเลย
แล้วอีกคนหนึ่งที่แล้วอีกคนหนึ่งฉากคนหนึ่งที่มาช่วยผู้หญิงอันนั้นคือมาไงวะ
ใส่เข้ามา เพื่อนอยู่ในกลุ่ม ต้องใส่คนให้ครบ คิดไม่ออกใส่อะไรก็เลยใส่เข้ามา
<laughs> แบบตัวละครอยู่ดีก็โผล่มาอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ที่จริงอะมันสามารถเล่นประเด็นได้เพิ่มเว้ยแต่ว่าตอนนั้นมันคิดได้แค่นั้นไง
เอาจริงถ้ากูเป็นนักแสดงอ่ะกูก็อยากเป็นตัวนั้นแหละที่ตาย บทมันน้อยดีก็ชอบขี้เกียจ
แต่ก็แหละคือ ถ้าเกิดว่าได้วางแผนดีอยู่เนี้ยมันก็ออกมาโอเคแบบนี้แต่ว่า
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะ มันงานเร่งไง แต่ให้เวลาวันเดียวมั้ง
อ่า วันเดียว
ที่จริงให้เวลาตอน สั่งตอนบ่ายสองบอกว่าให้ส่งตอน เที่ยงคืน แต่แกก็เลทให้ไปอีกวันหนึ่งก็เลยยันเช้า
บ่ายสองส่งเที่ยงคืน
มันทันถ้าไม่ได้ทำแบบทำแนวแบบเนี้ยแต่ว่า ด้วยความที่ว่าโจทย์มาเป็นอย่างนั้นอ่ะการทำฆาตกรรมเลยง่าย
อ่าเก็บ
ใช่ไหม
เออกูชอบ
อย่างแรกที่คนคิดคือฆาตกรรมแต่มึงรู้ป่ะในหัวกูกูไม่ได้อยากทำแนวนี้
ใช่ไหม
กูอยากทำแนว ใช้ชีวิตแต่ว่าใช้ sound เพิ่มความแบบเป็น romance ความเป็นนู้นความเป็นนี้ความเป็นนั้นขึ้น อะไรก็ได้ที่หลีกหนีจากไอ้เชี่ยเนี่ย
อืม อ่า
สุดท้ายแต่ว่าเพื่อนทั้งกลุ่มเราก็ไงก็เลยเออเอาแบบนี้ก็ได้
อืม ยีเก็ตมีภาคสองปะ
ฮะ
คิดว่าจะมีปะ
อยากทำอยู่นะรู้สึกว่าพอทำแนวนี้แล้วกูรู้สึกว่าเหมือนกูมีความสามารถด้านแนวเนี่ย
แบบ อ๋อวิวมันขึ้น14,000สัตว์
เออก็เลยแบบเฮ้ยเฮียหรือมัน หรือกูต้องมาแนวสยองขวัญวะไม่ระทึกขวัญ
ไม่คนตลกอะทำแล้วก็ทึกขวัญเก่ง
ใช่ไหม
อืม
มันดูแบบเฮ้ยเชี่ยฉากนี้ไม่น่าจะน่านะน่านะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็เลย อาจจะมีภาคสองแต่ว่าเป็นเรื่องสักเรื่องหนึ่งเลย10 นาทีอะแต่ว่า ใส่ฉากพูดน้อยๆใช้แบบใช้จิตวิทยาเยอะๆใช้ความหลอนก็คือภาพเล่าเรื่อง
แล้วใช้หน้าตาแบบการแสดงอย่างเงี้ย
รู้จักอีโต้จุนจิใช่ไหม
อ่ารู้จัก
เออกูอยากได้สไตล์นั้นแต่ว่าเป็นหนังแบบทุนต่ำไอ้เหี้ย เจ๋งนะเว้ยอีโต้จุนจิอ่ะเชี่ยมึงดูดิสัตว์ไปถ่ายรูปแมวอย่างเงี้ยเงี้ยวไอ้เหี้ยแต่แบบมึงดูสิ่งที่แกวาดออกมาดิเยันเล่
คนละอย่างเลย
เออกับอีกคนนึงที่อยู่สตูดิโอจิบีอ่ะที่แบบว่างานแบบอู้สดใสเหี้ย แต่แล้วชีวิตจริงก็คือ dark สัตว์ เพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละครับ คนทำเสียง react แต่เรียกว่าเป็นผู้กำกับได้ไหม ก็ได้นั่ง react คลิปตัวเองไงเฮีย
อืมได้คลิปได้อีกคลิปหนึ่ง
เพราะนั้นก็อาจารย์ก็ ครับ เฟรนช์ฟรายแซ่บมากครับวันหลังมากินน้ำกันเด้อ สัก10 นาทีไม่ค่อยตัด
ยังไงมันก็ต้องตัดออกมาอีกแล้วเพื่อนเพราะว่ามันมีบางคำที่ต้องตัดออก
อ๋อตัดแบบนั้น dead air ออกอะ
อะไรนะ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับ
อร่อยมากครับเฟรนช์ฟรายเนี่ย ครับผม